และในคลิปนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า นกกระปูดนะครับผมหรือว่า Zata นะครับผม patch นี้เพิ่ง buff มานะครับ คือมันน่าสนใจตรงที่ มันทำให้มือใหม่อะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ สิ่งที่มัน buff มาเลยคือไอ้ skill ติดตัวเนี่ย ถ้าเป็น patch เก่าอะจังหวะที่ skill มันพุ่งชนกันอะ damage มันอยู่ที่180นะฮะอันนี้เป็น base damage นะครับ patch นี้ buff มาให้แรงขึ้นนะครับผม180เป็น190มันก็ แรงนิดนึงอะครับแต่ว่า คือแรงขึ้นนิดนึงแต่ประเด็นมันไม่อยู่ที่ skill ติดตัวมันอยู่ที่ skill 3นะครับเพราะว่าหลายๆคน เล่น Zata เนี่ยตกเครื่องบ่อยมากถูกไหม patch นี้ แน่นอนครับผม ลองอ่านดูนะเขาบอกว่าการเพิ่มจำนวนครั้งเคลื่อนที่สูงสุดของ skill 3นะครับ คือถ้าเป็น patch เก่าอ่ะมันต้องกดตีธรรมดาด้วยไงถูกไหมมันถึงจะเป็นแบบมันถึงจะเก็บ stack ไปถึง5 stack แต่ว่าถ้าเป็น patch เนี้ย เราแค่พุ่งชนนะครับอันนี้พูดเข้าใจง่ายๆเราแค่พุ่งชนตัวฮีโร่หรือพุ่งชน skill ที่เราปาออกไปอ่ะ มันก็สามารถ ทำให้เป็น5 stack ได้ มันไม่ต้องไปกดตีนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ชอบพลาดจังหวะกดตีแล้ว พอจะบินต่อเนี่ยไอจะ stack ที่4ที่5เนี่ยมันจะชอบหลุดนะครับและแผ่นนี้ผมบอกเลยว่าเล่นง่ายขึ้นมากนะครับ มือใหม่ถูกใจสิ่งนี้แล้วก็ buff อีกอย่างหนึ่งคือ ulti นะครับ จังหวะที่มันปาขนนกอ่ะมันจะแรงขึ้น นะครับแต่ว่าถ้ามันโดนไอ้เป้าหมายเดิมอ่ะความเสียหายจะลดเหลือ 25% นะครับ แต่ผมมองว่าก็ยังแรงอยู่ดีนะแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้ Zata เนี่ยมันเล่นใน เขาเรียกว่าอะไรวะ มันเล่นใน teamfight อ่ะง่ายขึ้นมากนะครับเท่าที่ผมลองเล่นดูไม่ ถุยเป็นที่อะไรเนี่ยไอ้สัน พูดไปเดี๋ยวหาผมโม้ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูเลยว่า Zata patch นี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ให้ผมลองเข้าไปในโหมดทดลองให้ดูก่อนไหมหรือว่าเราจะไปไต่ rank เลย พูดแยะปวดฟันเพราะว่ามันก็เป็นตัวที่หลายๆคนก็น่าจะเล่นเป็นกันแล้วแหละครับแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ ให้ผมทดลองให้ดูก่อนไหม ให้ผมทดลองกด1ไปลงแรงเลยกด2กด2โอเคกูไปลงแรงเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับใครที่ดูถึงตอนนี้ยังไม่กดไลค์กดติดตามผมฝากกดให้ด้วยนะครับ Zata แผ่นนี้บอกเลยว่ามาแน่นอน ไปดูในเกม let's go เกือบซวยครับเมื่อกี้ผมเกือบหา Zata ไม่เจอ ไอ้เชี่ย คือผมล็อกเลน carry กับ mage อ่ะผมเล่นมา 2-3 เกมอ่ะผมได้ เลน carry รัวๆแต่ว่าโชคดีที่คนนี้เขาสลับให้นะผมก็เลยได้หยิบ Zata ในเกมนี้นะ แล้วไอ้เกมที่ผมเล่นไอ้2เกมก่อนหน้านี้ผมก็เจอ Zata ทุกเกมเลยนะเว้ยแสดงว่า แผ่นนี้ Zata มาแน่นะครับ ผมว่ามันน่าจะ ปรับมาเพื่อมือใหม่ให้มันบินได้ง่ายขึ้นนะครับแค่ชน skill ชนฮีโร่โดยที่เราไม่ต้องกดตีนะครับ มันก็สามารถเป็น5 stack ได้ใหม่ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า50แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน5นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ @goldentermgame และเพจ Golden เติมเกมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับเล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆแล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆต้องแอดมินต้นอย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เกมโคตรดี เดี๋ยวผมลองทำอาเลนให้ดูมันมีตัวที่มันปรับมาบ้างมีอาเลนมีเออร์ล่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กับอาเลน เพื่อนๆอยากดูตัวไหนต่อไปก็สามารถคอมเมนต์บอกผมด้านล่างคลิปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ถ้ากดผมก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ อะไร <laughs> อะไรลอยตามกูมาเมื่อกี้ อาจจะไม่ค่อยคุ้นผมเห็นเล่น mage สักเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่ผมเล่นเป็น assassin นะครับ
Sometimes I get ideas from Florentino's music.
assassin fighter mage ไม่ค่อยได้เล่นนะครับแต่ว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่น Zata มากนะแบบสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่ที่มันยังไม่มี5 stack อะ step ผมนี่โคตรโหดโคตรตึง ตอน Zata 3 stack นะครับ บินหมดไม่สนลูกไผ่ แต่ว่าพยายามแบบต้นเกมอะยังไงก็ได้ครับเลเวล4
To me,
ห้ามทิ้ง wave เด็ดขาด
my characters are alive.
นะครับเพราะว่าซาต้า
I made them breathe in their own reality.
เลเวล 1 ถึง 3 มันจะยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ คือต่อให้มันจะ buff ไอเรื่องของ damage จังหวะที่ skill มันชนกันอะมัน buff นิดเดียวนะครับมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ เพื่อนกูขอ creep 1ตัว โอ้เฮียแล้วกูได้จริง
Metropolis seems like a place full of inspiration.
ขอบคุณมากเพื่อน กูไม่ได้ตั้งใจว่ะเมื่อกี้
A storm of words!
ถ้าผมได้ wave นี้ผมน่าจะเลเวล4พอดี ไอ้เหี้ยเหลือนิดเดียวมึงเหลือไว้ทำไมวะ
I hope my new book lives up to the
พร้อมบวก Attack Attack
ถอย
3 stack ก็พอนะครับไม่ต้องถึง5เพราะว่าซาต้าตัวต้นเกมมันแรงอยู่แล้ว คือแล้ว มันไม่ต้องบิน คือมันจะตกเครื่องยากขึ้นอ่ะแผ่นเนี้ย ถ้า skill 2เราพุ่งตรงๆอ่ะมันไม่ตกเครื่องนะเว้ยมันจะเป็น3 stack นะครับเราสามารถบินได้ไม่เหมือน patch เก่าอ่ะที่มันต้องพุ่งข้างหน้า2รอบแล้วก็ถอยกลับหลัง1รอบถึงจะเป็น3ถึงจะบินได้ถูกป่ะถ้าเป็น skill 2นะแต่ถ้าเป็น skill 1อ่ะมันจะได้3 stack พอดีคือพุ่งตรงๆนะครับ แต่ถ้าเป็น skill 2 แผ่นเนี้ยก็
Made it my lifelong pursuit
คือพุ่งได้เลย
to create a vivid,
2 stack มันก็บิน ให้นะครับ
intriguing world.
มันปรับมาแบบให้มือใหม่เล่นง่ายครับอย่างที่บอกเลย เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีตัวนี้นกกระปูด ชวนเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆนะครับเกมดีๆแบบนี้ กูอวยไม่รู้จะอวยยังไงแล้วเพื่อน พระเอกมาแล้ว ดูนะแค่ชนเห็นนะเนี่ยโคตรง่าย5 stack ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผมเว้ย จะไปไหนจ๊ะ เฮ้ย <laughs> มันคืออีลินนี่หว่าผมนึกว่าคลิกซี่ ตัวมันโคตรเหมือนกันเลยอะ แล้วเป็น mage ด้วยกันด้วยนะ อีกตัวหนึ่งเป็น mage carry โอ้ ulti กูยังไม่ cooldown ไอลิไอลิไอลิตามให้กูที สวย เรียบร้อย solo queue แต่ถ้าเราวาง skill 2 skill 1ให้มันชนกันพอดีอ่ะมันก็จะมัน damage ก็ถือว่าแรงครับ มันปรับมา แต่ถ้าโดนเต็มๆก็ ต่ำๆครึ่งหลอดอ่ะถ้าเป็นพวกตัวบางๆครับ ถ้าเราโยน skill แม่นนะเพราะว่า skill ของซาต้ามันจะเป็นเส้นตรงไง
And he's the first character.
ถ้าเราปล่อยไม่โดนก็คือไม่โดนนะครับ ไม่รู้ว่ากูจะพูดทำไม เอาเลยเพื่อน ต้องรออารัมมันจับอะแล้วค่อยบิน ตามแผน บับบับบับ เนี่ย5 stack ง่ายๆใครๆก็ทำได้ โอ้ โห เยอะช่วยช่วยช่วยกูช่วยกูช่วยกู ไม่ โอ้กูเกือบแตก ดีนะที่ผมหลบจังหวะที่มันย่ำกระหม่อมผมได้อะไม่งั้นผมตุย อันนี้ผมเล่นเป็นเซต top serv นะครับก็ไม่รู้ว่าซาต้ามันเล่นเซตอะไรนะเดี๋ยวนี้เพราะผมไม่ค่อยได้จับซาต้าด้วยครับ ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีผมถึงเลือกเล่นซาต้านะ ตัวไม่โคตรโหดโคตรโกง
Metropolis seems like a place full of inspiration.
ใครเล่นนี่ถือว่าโคตรโหด โอ้โห อันนี้ผมแค่พุ่งชนนะยังไม่ได้ขึ้นบินนะครับ ยังแรงขนาดนี้ แล้วมันอย่างที่บอกครับมันไม่จำเป็นต้องกดตีเพื่อให้ได้5 stack เราแค่พุ่งชนอะปา skill เราเล่นเราชน skill เล่นๆก็ได้ครับมันก็ได้5 stack แล้วนะ เนี่ยครับมันเล่นง่ายตรงนี้นะ มีใครไม่เข้าใจป่ะครับ ผมว่าผมอธิบายเข้าใจง่ายสุดแล้วนะแค่เราพุ่งชนตัวฮีโร่อะหรือไม่ก็ creep หรือไม่ก็ skill
My characters are alive.
ที่เราโยนออกไป
I need them breathe in their own reality.
ดูนะ เห็นนะ เนี่ยแค่พุ่งชน
Horror will get you.
กูไม่ได้ kill ไอสัตว์ โอ้โหเหลือนิดเดียวมันเหลือไว้ทำไมครับเนี่ย มันจะเหลือไว้ให้เพื่อนลาดกูทำไมวะเกม จะอวยสุดก็ไม่ได้ครับ damage ไม่ขาดนิดนึง คลิปก่อนคลิปก่อน แต่มันก็เป็นตัวที่เคลียร์ creep ได้ค่อนข้างเร็วนะ เวลา creep มันอยู่รวมๆกันนะแล้วโยน skill 1 skill 2ก็เคลียร์ได้หมดนะครับ
A storm of words.
ต้องบินเคลียร์วะ <laughs> ถ้าเป็น Vanguard มันต้องบินเคลียร์วะ ผมจะกลับบ้านไปเติมเลือดอยู่แล้วไง ฟอร์สการ์ดแล้วกันนะครับ
Mr. B.
ฟอร์สการ์ดได้ถึกนะครับผม
Mr. B brings me good luck.
ตัวแล้ว ก็จะอึดขึ้นนะแบบ ซาต้าข้อเสียมันเลยก็คือถ้าเป็นช่วง late game มันเล่นยากตรงที่ ถ้าเราไม่รีบบินให้ขึ้นเราจะโดน damage ตายก่อนที่เรา จะบิน พอนึกภาพออกไหมจังหวะที่มึงพุ่งพุ่งพุ่งแล้วโดนฝั่งตรงข้ามมันยิงมา skill ใส่อ่ะมึงตายแล้ว ยังไม่ได้ขึ้นเครื่อง กูตกเครื่องแล้ว เราจะเข้าตอนอารามจะจับไม่ได้ ต้องรอให้มันจับไปก่อน ต้องมีตัวล่อ แล้วผมค่อยบิน บินแบบทีเผลออารัม flicker จับไปละ แก้แค้นให้เพื่อน
A storm of words.
นี่ไง5แตก
Let's get this over.
ไม่ยากอย่างที่คิดครับผมซาต้าแผ่นนี้เชื่อมันเล่นง่ายไปปะวะไอ้เหี้ย เกมนี้ไม่ต่ำกว่า100 kill แล้วแม่งกดยอมแพ้เจริญ ทำไม คือผมเล่น offlane เจอแต่ทีมอะไรก็ไม่รู้ แม่งกูเปลี่ยนมาเล่น mage ทำไมกูเจอทีมโหดจังวะ โอ้โห MVP อยู่เหรอ อุ้ยมันเล่นง่ายจริงนะเว้ย ใครที่เล่นซาต้า แล้วบินยากๆครับ ลองเล่นแผ่นนี้ดูนะ แรงขึ้นด้วยนะครับ teamfight เล่นง่ายมากนะ เพราะว่ามัน buff ulti ให้แรงขึ้นนะครับ แต่มันก็จะมีเงื่อนไขอย่างที่ผมบอกในช่วง ต้นคลิปอะว่าถ้ามันโดนเป้าหมายเดิมมันจะ damage มันจะลดเหลือ 25% นะครับ เชี่ยดูคะแนนผมดิ 12.1 ใครที่เล่น Zata ไม่เป็น patch ที่แล้วมาบอกเลยว่ามาเล่น patch นี้นี่โคตรง่ายนะครับ คือตกเครื่องยากขึ้นอ่ะยังไงก็บินขึ้น 100% นะครับ ถ้ามึงไม่มึนจริง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับหรือใครอยากให้ผมทำคลิปตัวอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เหมือนกันนะครับผมคำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน